สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเอเจตังคนผู้ไทยเนาะค่ะตอนนี้เข้ามาถึงที่วัดวัดอะไรนะ
วัดดงนาเพลินค่ะ
บอกเอาคนในเอิญซื้อวัดอยู่บ่
หรือ บ่เป็นหยังค่ะ
บอก
เบิ่งชื่อวัดมันคนละคำเว้ากับหมู่เฮาเด้
อ๋อ วัดดงหน้าเพื่อนพี่น้องเอาเป็นว่าเป็นความฝันของพระอาจารย์เพิ่นเขาสามตัวเนาะ
อืม จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ถ่ายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วจ้ะ
เอาเว้าสู่แฟนคลับฟังแน่เจโต
อุ้ยเข้าตลอดเด้ค่ะเจตังค่ะ
บอก อ๋อ
เข้าตลอดพุ่นน่ะ ยังมีรถมาจอดรอเห็นบ่
ค่ะ
พุ่นน่ะรถบ่แม่นน้อยแล้วว่าที่นี่เฮามานี่ยังว่ามันมา
โอ้เขาเจ้าอันถือเข้ามาแต่เมื่อวานนี้แล้วเมื่อนี้เขาเจ้าก็เลย อันนั้นแล้วเนาะนะคะ
อืม ค่ะเขาเจ้าถือกนำแล้ว
วัดดวงนะเข้าสามตัวได้เนาะเข้าตัวใด
สามตัวค่ะศูนย์หนึ่งสองตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
ศูนย์หนึ่งสองตรงตรงๆไม่ต้องกรับนะคะท่านผู้ชม
อันนี้รถผู้ใดรถแปดเก้ารถผู้ใด
อืมแบบนี้ละเฮา
แมนอีหลีแปดเก้ามาแล้ว
จอนนี้ก็เลยดอกว่าเป็นหยังเนาะ
ค่ะ จอดนี่ละค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามานะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกด
แมวเฮากับเขาตัวนี้นี่
แปดศูนย์หก
อืม แม่น
ห้าศูนย์หกเนาะ
ปาดเขา
แมว
ค่ะ
ตรงตรงๆ
แมวหน่อยสุดใหม่นี่แมวต่างดาวหน่อยสุดใหม่
โอ้มีหมูแมวต่างดาวพี่น้องค่ะ
ชื่อว่าต่างดาว
อ๋อค่ะ
นี่
น้องแมวต่างดาวเนาะค่ะ
มันเข้าศูนย์หมดที่แมวนี่
จ้า
แม่นอืม
เอาตัวเอาตัวของสามตัวตรงของปู่ฤาษี
นี่แหละอืม อืมอืม
โอ้แม่นค่ะ
นิมิตฝันพระอาจารย์นี่
เขาทุกงวด
แม่นอยู่
เขาแทบทุกงวด
แต่ว่าเงินบ่มือมือคืนนี่ฝันว่าเขาเจ้ามาหลายเขาดิผู้เฒ่านางทั้งนี้หกเกียรคน
พระอาจารย์ ค่ะ
ซุ่มหนุ่มนางทั้งนั้นแต่ว่าแถวนี้แปลนเบิดป้อนว่าสั่นเขาเจ้าดีใจบ่เรียกเขาเจ้าเข้าไหม
โอ
ค่ะ
เออ
้
มานี้มานี้
ข้าเจ้า
คุยกันดูเขาเจ้าเขาเจ้าอันซุ่มผู้เฒ่าเรียกว่า อันอาจารย์ว่าท่าน อันอยากลาบง่วงกับเหล่าสี่สิบขวดไงว่าท่านแล้วเอาอย่ามาบอกพระจังไดลาบง่วงทั้งลาบง่วงทั้งเหล่าว่าท่าน
เราซี อืม
บ่แม่นเพิ่นว่าให้ให้โยมเพิ่นหาให้ซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นว่าซุ่มเพิ่นมาเพิ่นว่าน่ะผู้เฒ่าโบราณโบราณนี่คือเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาน่ะ
เพิ่นอยากฉัน เพิ่นอยากกิน
เออเพิ่นอยากกินลาบงัวกับเหล้าขาวเหล้าขาวเหล้า40แต่ว่าแต่ว่าให้เทใส่แก้วเครื่องแก้วนั่นเพิ่นว่า
ตัวเทศเหล่าใส่แก้วเครื่องแก้ว
เทเขาใส่แก้วเครื่องแก้วแต่ว่าสิสิเฮ็ดให้อ้ายจัดหาให้เพิ่นอยู่ดอก หาใส่ผ้าไปตั้งไว้ทางไหนก็ได้พุ่นเดินพุ่นก็ได้เพิ่นว่า
แม่นค่ะ
เออเดินทางนั้นเนี่ยตั้งแค่ห้านั้นไว้ก็ได้ แต่ว่าก็ฝันว่าก็ฝันว่าจังซั่นล่ะก็พระเจ้าก็คุยกันเรียนอยู่นี่ล่ะพระเจ้าก็ว่าปู่ฤาษีบุญมีมันก็อยู่ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็ค้ำก็คูณปู่ฤาษีบุญมีมันก็ดีอยู่ว่าซั่นเออก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะเพิ่นอยู่นำข่อยนี่ล่ะแต่กี้ข่อยก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นพวกเจ้านี่ล่ะมาบอกชื่อว่า
ค่ะ
พวกเจ้ามาบอกชื่อนี่ข่อยจังฮู้ว่าซั่นดอก แล้วตีเอาจังไดบาดนี่เอ้าตีเอาจังไดบาดนี่
ค่ะ ตีตี
ตีแม่เจตู
ตีก็รู้เจ
ห่วย
กายพระ
โต
เพิ่นก็ยังบอกอยู่เด็ดเหล็กเรากวดสี่สิบนอกับสี่สิบตัวนั้นตัว
อาจารย์ละตีเนาะ
เพราะว่าน้ำเป็นหนึ่งเด้
น้ำเป็นหนึ่งกับหนึ่ง
เลียดก็เป็นลาบเลียดนี่ก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ศูนย์
ลาบงัว
ศูนย์
งัวก็เป็นสี่
อ่าเลข
เออ
หนึ่ง
พระอาจารย์ลองตีเบิ่งกันนะพระอาจารย์
มันมีมันตีไว้แล้วอยู่นี่
หนึ่งสี่ศูนย์
พระอาจารย์ตีไว้แล้วค่ะ
พี่น้องได้ฟังแล้วก็ลองตีแล้วก็คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ตีเบิ่งเอาเด้อตีเอาความฝัน อันนี้มันเป็นขั้นตอนแรกเนาะ
ตีซอยแน่พี่น้อง
แต่ว่ามันบ่มาหลายเดิคันมามาตัวซ้ำนี่ล่ะ
มาสำนี่
แม่นค่ะ
ของพระอาจารย์หันมาคือมามารอบแรกแล้วก็จบเลย
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นน้องแมวเนาะค่ะ
จ้าต่อไปก็สิเป็นน้อง
อืม
อ่ะ
แมว
แม่ว่าได้ให้จับ
นี่เราตีไว้แล้ว
ง่ายง่ายค่ะท่านผู้ชมอาจารย์
โอ้หนึ่ง
อืม
เพิ่นตีไว้แล้ว
หนึ่งกับหนึ่งสี่ศูนย์
ตอนนี้ล่ะมันบ่งามมันบ่อยากสี
โอ้กันย้อน
โอ้ยบัดนี้บัดนี้อย่าว่าเลขบ่งาม
กันย้อนวะ
หลายเที่ยวแล้ว
ย้อน งวดว่างหันการห้วยมันแมนอยู่บอกว่า
อืม
สี่ศูนย์
ติงคือสิมา
อืม
กับหนึ่งหนึ่ง
ตำแต่ว่าตีโตเล่าที่เป็นคนเว้า
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
อืมตอนนี้ก็เป็น
เจตูกันเลย
เป็นอันขั้นแรกเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวแต่ว่าเพิ่นก็บอกเป็นปัญหา ว่าเรา40กับลาบงัวแต่ว่าเรา40ให้ให้ยินให้ยินใส่แก้วเครื่องแก้ว แต่ว่าเรา40ให้ให้เป็นขวดใหญ่
ค่ะ
เพิ่นว่าน่ะเฮาตีเบิ่งเฮาตีเอาตัวใดเฮาตีให้ยูให้แอดมิน YouTube เพิ่นตีนำก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะค่ะ
เนาะแม่เก๋เนาะ
ค่ะ
เออให้เพิ่น
เพื่อ FC เพิ่นนั่นสิตีไปอีกแบบหนึงเนาะค่ะ
เออเพิ่นตีเอาไปนำก็ได้
ตีเอาไผเอามันก็ได้
อันนี้เป็นความฝัน
ผู้ใดเคยฝันแบบนี้ก็ตีเอา
อืม
แต่สำหรับเจตูคันเพิ่นบอกว่าอยากกินเหล้าสี่สิบก็สินำมันสี่สิบนั่นแหล้ว
แม่น อืม อืมแต่ว่าเขาเจ้ามากราบ
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
เพราะว่าเลข
เออเขาเจ้ามากราบปู่บุญมี
เลขในขวดกับสี่สิบ
แม่นค่ะ
เหล้าขาวสี่สิบพี่น้อง
แต่ว่าแบ่งออกเครื่องหนึ่งเด้
งัว งัวเพิ่นสี่ขาอีกได้อบัด
เทเทใส่แก้วอีกเครื่องหนึ่งเด้บัดนี้
เทบ่เท เทใส่แก้วให้ได้แก้วเอ่อเทใส่แก้วเครื่องนึงเพิ่นว่า
เออ กันแบ่งออกเครื่องหนึ่งก็เป็นศูนย์สองสองศูนย์นำบัดนี้
ก็ดีตัวตัว
จากสี่สิบน่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอาตาม
เครื่องต่อเครื่องได้เจ๊
คันว่ามันหลายตัวเอาตามพระอาจารย์ฝันนี่
อ่า
ก็
โลด
เออ
แล้วแต่และ
เนาะค่ะ
อันนี้อันอันนี้เอาตามพระอาจารย์
แอดอันนี้แอดมิ
เออก็แล้วแต
จ้ะ
นตีแอดมิน่ตีซื่อๆ
ก็แล้วแต่สิว่าอัน
อ่า อันนี้แอด
แต่ว่า
นี้มันเป็น
มินโซกัน
อันนี้มันเป็นความฝันขั้นแรกเริ่มแรกเนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งสองกับตองหวดนั่นบ่ค่ะ
เอาเว่า ค่ะ ตองวดเลยค่ะ
นี่ละเรียกปู นี่ละเรียกปู
แต่แต่เลขคู่กัน
คันได้ก็คือตองวด
จากที่นี่มาแม่นบ่ค่ะเจ็ดตู่เว้าสู่ฟัง
จ้ะ
ก็ตองว่าตลอด
หน่อยค่ะ
ตองวดตลอดแล้วก็บ่มีเปลี่ยนอีก
อืม อืม
บ่มีเปลี่ยนขันมะขันซ้ำนี่ก็คือซ้ำนี่ ถ้าเกิดมาเปลี่ยนก็คือมาย่ำแค่นั้น
อ๋อค่ะ
อืม
เพิ่นจะมาย่ำแค่นั้น
วัดดงนาเพลินเด้อค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือมาย่ำบอกว่าอันอัน
ค่ะ
ฝันอันนั้นอันนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืมแม่น
จังตามตามตามอาจารย์มา
อืม อืม
คือจะบ่เคยพลาดจักเทือเข้าตลอด เข้าทุกงวด จนมาบอก FC ว่าให้
อืม
ค่ะ
จับตามองตั้งแต่อาจารย์ฝันแม่นอย่างเดียว
อืม นั่นให้โบราณอยู่ในตั้งใจ
ให้โบราณกับเข้าเมื่อวานก็เอิญงวดก่อนเนี่ย
ให้โบราณกับเขาบ่
เออ
งวดก่อนให้โบราณเขา
เข้า
หนึ่งสองหนึ่งสี่สอง
ได้จากตรงใดค่ะ
เอาสี่สอง
อ๋อนี่เดี๋ยว
ได้น้ำไหน้ำมันทนเพิ่น
ดึงออกไปเบิ่งไงตัว
โอ้สีพี่น้อง
อยู่ตรงไหนเจ๊ตัว
อยู่อยู่หน่วยน้อยๆอ่ะหน่วยน้อยๆอ่ะเอาหน่วยน้อยๆขึ้นมา
แน่ละแม่นบ่ล่ะอยู่ในหั่น
นี่แม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้า
อ๋อ
แม่น
นั่นล่ะ
เดี๋ยวให้ต้องให้เจ๊ตัวเพราะว่าเพิ่นมาเบิ่ง
นั่นแหละ
เพิ่นมาดู
นี่นี่นี่จะจะอยู่นี่
โอ้เห็นอยู่ในไห
นี่เดนี่เดซองก็ยังยั่งอยู่นี่เห็นมัน
อืม อืม
โอ้เห็นเลขนั่นบ่
อ๋อน่ะแม่นบ่ค่ะเจ๊
ค่ะเห็นเลขเอา
มันมีหลายหน่วยอยู่จ้ะ
ใส่เจ๊
จ้าเอาพี่น้องเบิ่ง
เอาเจ๊ตัวลองมาเบิ่งให้ FC เอามามาเบิ่งให้ FC เพิ่นแหน่
เบิ่งไหบ่
อืม
ค่ะ เบิ่งให้ให้แหน่
นี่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 เบิ่งอยู่ในนั่นชัด
นี่ นี่เล็กก็เจ้าเล็กเล็กก็เจ้าเล็กในไหก็เจ้ามาถวาย
เอาเจตู
สิบหา
อ๋ออยู่ใน
อืม
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อพี่น้องใจเย็นๆ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้องวดออกตัวนี้แม่นบ่งวดที่แล้วออกในนี้พร้อมแม่นบ่
ออกอยู่ในนี่ค่ะงวดที่แล้ว แต่ว่างวดวังหัน
เดี๋ยวไปเบิ่งเจตู
พากัน
อืม
เพิ่นรูปให้กันค่ะ
เอาแว่นตาไปทางใดเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เนี่ย ขาดอุปกรณ์การแสดงมันสิได้เลขบ่
ค่ะ มันก็บ่ได้แล้วค่ะบ่มีอุปกรณ์
ขาดแว่นตาบ่ได้พี่น้องเพิ่นว่าต้องเอามาส่องเบิ่งคักๆสิได้ตัวเลขชัดๆนะคะเพิ่นว่านะคะ
ขาดบ่ได้ค่ะ แต่พระอาจารย์ที่เห็นแม่นนะพระอาจารย์เบิ่ง
อยู่ว่าอยู่ว่านั้น แม่น
เบิ่ง
ให้แน่
เฮาก็
โลด
ให้อาจารย์เบิ่งให้นำเนาะ
ต้องตามพระอาจารย์นำ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งเอ่อแนวทางหลายๆทางไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เข้าทุกงวด
อาจจะไม่เข้านิมิตฝันก็จะเข้าน้องแมวหรือว่าไหแต่ว่าน้องแมวนี่ก็แม่นค่ะ
อยู่นี่ นี่เห็นบ่ นี่สี่เห็นบ่นี่สี่สองยังยังคือเก่าอยู่นี่สี่สองยังยังคือเก่าอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าตัวอื่นยังบ่ทันได้เห็นบ่เห็นว่าพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์
อืม
เนี่ย
เบิ่งโลดอยากเห็นตั้งแต่ก้นปูพุ่นแล้วก้น
เออ
โอ้ย
ปูเข่าเนาะปูให้พระอาจารย์เบิ่งให้ อันนี้บ่แม่นนี่
นี่ว่าแม่นบ่ค่ะ
อืมอันนี้อยู่นี่วัดนี่
อืมอันนี้ให้โบราณหมดแม่นบ่อยู่หั่น
แม่นจ้ะ
ป๊าดนะคะท่านผู้ชม
ว่าเพิ่นเอามาที่แรกมันเข้าเก่าเก่ามันเข้าหนึ่งเก่าเนาะไหเนาะ
หนึ่งเก้าค่ะ เขาหนึ่งเก้าตัวบักใหญ่
แล้วพระอาจารย์กำลัง
เจตูก็เห็นบ่
เห็นค่ะ
ส่อง
น้ำกันเพราะว่า
อืม
แต่ว่านี่นะ
เจตูมาทาย
นั่นนี่เลขหนึ่งเลขสี่เห็นบ่
ใช่ค่ะ
เห็นหนึ่งสี่บ่
เห็นหนึ่งซีบ่ค่ะ FC ค่ะ
นั่นเห็นพระอาจารย์เพิ่นเห็นจั่งซี้
อาจารย์ว่าอยู่ไหนี่หนึ่งซีว่าสั่นว่า
นั่นมันมาคือกันเห็นบ่
หนึ่งสี่นะคะ
มันก็ให้มันก็เห็น
อ๋อพระอาจารย์เห็นหนึ่งสี่บอกค่ะเจตูเจตูเห็นไปค่ะ
ค่ะ เกตูยังบ่ทันเห็นค่ะ
แล้วค่อยเบิ่งเนาะค่ะพระอาจารย์ว่า
เพิ่นบ่อยากให้หลายตัวหรือเปล่า ให้อาจารย์เบิ่งให้โลด
ก็เขาเลขนิมิตฝัน เลขฝันของพระอาจารย์ตองวด
มันนี่นี่มันอยู่ทางมันอยู่แถวนี้อยู่นี่เรียกไหโบราณ
เบิ่ง
เอายับ
เออ
เบิ่งเบิ่ง
ยับไปจักหน่อยหมองเก่า
งับไปใส่ นี่บ่
ลงอีก
อืม
เออ นี่บ่นี่บ่เอ้า
เออนั่นน่ะเงียงขึ้นนิดนึงเงียงขึ้น
อืมก็ถ้า
งัดขึ้นจักหน่อย
ผู้ใดกันว่างๆก็โทรมาถามข่าวถามข้าวก็ได้เนาะ
เบอร์โทรค่ะพระอาจารย์
เอออะ
ก็ใช่นี่ล่ะเขียนใช่นี่
เดี๋ยวเด้อเจ
เขียน
รถก็ได้
ตูเด้อ
เขียนใส่
ตัวใดมันใกล้
โอ้ยเจตูเห็นแปดศูนย์สัดๆบ่แม่นห้าน้อยบ่เนาะตัวนี้
อืม
แปดศูนย์กับเขาพระอาจารย์
โอ้
อ๋อ
อีกละเลขห้า
ห่ว
นี่เด้
น้อย
ย
นี่เด้
ห้าน้อยอาจารย์แปดศูนย์
นี่แหม่เอาก็อีหลีตัวพี่น้องพี่น้องเห็นอยู่บ่แปดศูนย์โทษเด้อ
อ่า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้า
นี่แหม่เอาห้าน้อยเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ
เอาห้าน้อยก่อน
ห้าน้อยนี่แปดศูนย์นี่
เบอร์ใดก็จ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
น่าจะสองแปดศูนย์นะคะ แอดเห็นแล้ว
หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปด
แม่นางพารวยเห็นบ่
เจ็ดเจ็ดสาม
เห็น
แปดศูนย์บ่
ห้า
เจ็ด
แม่
เจ็ด
คือเจตังบ่
เพิ่นเห็น
สามห้า
แม่เพิ่นเห็นเป็นสองงาม
อ่า
บ่
งาม
นั่นแหละเบอร์โทร
แอด
เห็นเป็น
ถ้า
เห็น
สองเห็นเป็นสี่
เพิ่นจะโทรมาเล่นนำ
ค่ะ
นั่นแฟนคลับ
ถ้า
แต่ว่าตอนกลางคืนบอโทรเนาะค่ะเนาะ
ว่าเห็นแปดคือกัน
เออแต่ว่ามันบ่ใครมีเวลารับครับนี่
เจตังเห็นสองแปดศูนย์นะคะห้าน้อยวันนี้นะคะท่านผู้ชม
เออ
เขียนปีไม่ถูกโอ้ยเขียนปีว่าถูกอีหลีค่ะ
ห้าน้อยมื้อนี้สองแปดศูนย์
นั่น
ห้าหกก็สั้นนะใหม่
บ่แม่นแม่นหรอบ่บัดนี้พี่น้อง
ฮะ
เลขสิออก
เขียนปีหาหกหกหาบันไดยังเขียนหาหกอยู่
หกห้า โอ้เดี๋ยวนะค่ะ เดี๋ยวนะ
โอ้ท่านผู้ชมก็ได้
โอ้ดีนี่แหละค่ะทาง
โอ้ยท่านผู้
นี่ล่ะเพิ่นบอก
ทวงนะคะ
ชมก็ว่า
ดีแล้ว
แอดมินนังเทียกับเขียนชุก
อืม
แอดมินก็หลงสาวเป็นธรรมดาเด้อพี่น้อง
คือเขียนผิด
มนทการยังนี่สามารถเป็นเจ้าภาพประทัดได้คือว่าชื่อเสียงสีโด่งดัง
อย่าว่า
แตกระเบิดระเบ้อไปเลย
อืม
จ้ะ
คุณคุณแม่ที่เราเป็นแม่วัดเนาะค่ะ เห็นเห็นเพิ่นเว้าเราก็เลยตวนเพิ่นทั้งน้ำตาไหลเพิ่นอยากเห็นศาลาแล้วว่าซั่นค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้แม่
เทิงเราสิให้เนาะเรา
อืม
แม่นเห็นแล้วค่ะ
เว้าแหม
แม่นั่นล่ะแม่เด้น่ะ
จ้ะ แม่
อ๋อแม่พระอาจารย์บ่ค่ะ
ครับแม่
จ้ะ
โอ
โอ
ผู้ที่แปดสิบห้าปี้น่ะ
้
แม่พระอาจารย์
อืม
แต่พ่อเพิ่นว่าอยากสร้างเฮ็ดให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ
อยากเห็น
อืม
จ้ะ
เราอยากเห็น
เราอยากเห็นศาลาให้มันแล้วซะก่อน
แฟนคลับ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในคลิปของช่องของแอดเจตังคนผู้ไทยแล้วก็หลายๆช่อง เจ
จ้ะ
อืม
ตูพารวย มนตการพารวย แม่นางพา
แม่นางพา
แม่นางพารวย
รวย
อืม
จิตพารวย
ค่ะต่ำพารวยนะคะ เจตัง
โก้พารวยนำค่ะ
บิวตี้พารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ให้มีโชคมีลาภนำกันสุขูสุขคนเนาะงวดนี้ก็คิดว่าพระอาจารย์เพิ่นฝันดีนะคะ ทางแอดมินก็เลยนำเสนอแนวทางให้พี่น้องนะคะ จะได้ร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
นี่คือตองวดพระอาจารย์เนาะ
ว่า แม่นค่ะ
อืม
แตกมาหลายงวดแล้วเด้
ค่ะ
จ้า
จ้ะ
จักงวดแล้ว
ถ้าตามตองวด
ผู้นับบ่ถ้วนค่ะ
นับบ่ถ้วนตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเปิดภูมิมาเนาะ
บ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
อาจารย์จะฝันเข้าตลอด
อืม
ตั้งแต่เริ่มเปิดภูมิแต่ปีกายนี่ มนทการเป็น
อืม
อืม
เจ้าภาพประทัดเจ้าภาพนั่นพวก
อืม
แม่นค่ะ
มนทการพวกแอดเป็นเจ้าภาพประทัด
ก็ได้ เฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่เฮ็ดตู้หลายอยู่
อืม
เฮ็ดนั้นเฮ็ดอันนั้นนี่มาเรื่อยๆเพราะว่าวัดเฮามันบ่มีหยังเนาะ
วันนี้ วัดบ่มี
ค่ะ
จากบ่มี
หยังเลย
อืม
ไฟตอนนี้ก็เริ่มมีโซลาร์เซลล์มีแสงสว่างเนี่ยมาแตะกี้
เริ่มมี จ้ะ
แม่
มืดค่ะเนาะค่ะพระอาจารย์
เทิงมืดเทิงหก
ไฟกับน้ำก็บ่มีก็ต้อง
อืม
FC สายบุญหลายๆคนซอยกันค่ะ
อืม เจาะน้ำ
เอาพี่น้องสายบุญเขามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาซอยเพิ่นนะคะ
อืม อืม อืม
วัดยังไม่มีบ่มีไฟฟ้าเนาะค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะขันภูมิเพิ่นเปิดให้โชคให้ลาภเนาะค่ะก็
อืม อืม
ค่ะ
อยากมีไฟเข้ามาแม่นบ่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้มีแต่โซลาร์เซลล์ใช่ไหม
แม่นค่ะโซลาร์เซลล์ก็ตอนช่วง
อืม
YouTube เข้ามาซอยกัน
อืม
จัง
คนละ
จั่งค่อยได้
ได้
บอก
แล้วก็
อืม
แม่นค่ะ
เป็นสะพานบุญให้ FC ล่ะค่ะว่าง่ายๆเนาะ
ค่ะ
FC เพิ่นได้เห็น
ค่ะ
เพราะว่าบางคนบ่รู้ว่ามีวัดนี่อยู่นี่เนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
เฮาก็บอกบุญไปหลายๆท่านก็ซอยกันค่ะ
ดูโพดว่าเป็นหยังดอกปล่อยมันได้ก่อนเดี๋ยวก็จะโทรมาใหม่คือเก่า
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นก็
อืม
ว่าเนาะค่ะถ้ามีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่าได้บอกกับปู่ไว้แล้วภูมิเพิ่นไว้แล้วว่า
ค่ะ
ถ้าแตกสามตัวเนาะค่ะก็อยากทำพิธีบวงสรวงเพราะว่าเราเพิ่งบวงสรวงไปครั้งแรก
จ้า ครั้งแรกเราต้องทำให้ครบสามครั้ง
อืม
แม่ค่ะ แล้วบัดนี้ภูมิเพิ่นก็มาคือคล้ายๆว่าเพิ่นมาทวงนี่นี่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากอันเรา
อยากเรา
แม่น
สี่สิบ
แม่
หรือเพิ่นสิ
อยากเรา
แสดงว่าเลข
มาทวงบ่นี่
สี่สิบอยากลาบ
เลขเข้าแล้ว
เออ
เลขเขาแล้วว่าต้องมา
เลขก็แตก
เออ
ท่วงเพราะว่าเพราะว่า
สามตัวอีหลีเนาะ
เรียกเขา
เออ
เจตูเว้ากับพระอาจารย์ตลอดว่าอาจารย์
แล้วกูก็ยังบ่ทันได้กินติ
เบอร์
อืม
ถ้าเลขเขาแตกเขาบวงสรวงเนาะเว้ากับ
โทรไม่ชัดใช่ไหมคะเดี๋ยวเนาะค่ะขอ
ค่ะ
อาจารย์แล้วตลอด
อนุญาต
ค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะเบอร์โทร
ถ้าเลขเขาแตกเขาบวงสรวงเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ท่านไหนที่อยากร่วมนะคะ
อาจารย์ก็เออเอา
ค่ะ
เทียนชัยนะคะร่วม
เออประกาศให้แล้วนะ
แต่ว่าเมื่อนี่เดี๋ยวรอรอปรึกษากันอีกรอบนึงนะคะ
อืม ก็
ค่ะ
โทรมาทาง YouTube ก็ได้บ่เป็นหยังเออ
ค่ะหรือว่าจะผ่านทางแอดมินแต่ละช่องนะคะ
แม่น ซื้อของมาโลด
พระอาจารย์เนาะค่ะก็ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเพราะว่าเหมือนเพิ่นมาท่วงแล้วว่าเพิ่นอยากลาบงัวกับละกับเหล่าสี่สิบเนาะค่ะ
อืม ครับ อืม แม่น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 ให้เทบักหลายเด้เทใส่เครื่องแก้วพู้น
อันนี้
เครื่องแก้ว
เฮาเฮาเว้ากับ
อยากงาม
เจ้าที่เจ้าทาง
อืม
แฟนคลับ
แล้วเฮาต้องเฮ็
แม่นเฮาต้องเฮ็
บอกว่า
ดเด้ค่ะ
อืม
ดค่ะ
สี่สองศูนย์ตรงๆว่าสั่นแฟนคลับ
เออ อืม
ตีความฝันอาจารย์นำ
สี่สองศูนย์
อืม ตีเอาเลยค่ะ
เพิ่น
อืม
ตีไผตีมา
เพิ่นตีสองศูนย์ตรงๆว่าสั่น
เบอร์โทรชัดหรือยังคะ
อิหยังล่ะ
เบิ่งเบอร์โทรพระอาจารย์เด้อ FC เกตูว่ามันสิมีหมดซุคนแล้วล่ะเบอร์
อืม
เลข
โทรอาจารย์
อืม
บัญชี เลขบัญชีขออนุญาต ขออนุญาตโทรได้ไหมคะแต่ว่าเอามาอันนี้อันนี้แวบๆก็ได้ค่ะพระอาจารย์มาขอขอแวบๆ
โทรหาอาจารย์ค่ะ เอาแวบๆให้เพิ่นแน่อาจารย์เตรียมแคปหน้าจอนะคะ
แคปหน้าจอนะคะ
เตรียมแคปหน้าจอค่ะ
ถ้าถ้าไม่ชัดยังไงก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ แอดจะให้เห็นแวบๆนะคะ
ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพเทียนชัยก็ติดต่อทางมนทการเลยเด้อค่ะ เด้อ
นี่นะคะ
เจ้าภาพเทียนชัย เจ้าภาพเทียนร่อง
แคปหน้าจอได้แคปนะคะ
แต่ว่าขันบายสีติดต่อทางเกตูค่ะ
นี่เนาะค่ะ เอาหมายเลขบัญชีนะคะ ได้สองหมายเลขเลยนะคะ
ธ.
ทั้ง
ก.ส. กับกรุงเทพ
ธกสกับธนาคารกรุงเทพนะคะ อ่ะแอดกับโชว์โดนมาได้เนาะค่ะเนาะจังไดกะค่อยโทรมาทางพระอาจารย์อีกรอบนึง หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะผ่านทางแอดมินแต่ละช่องนะคะ
สู้ลายผัดพิษกดพี่น้องอย่าว่าสั่นสีนะคะ
แมนค่ะ โชว์เยอะก็ไม่ได้นะคะ อ่ะเจตังไปค่ะข้างในเห็นไปอ๋อโอเคนะขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะ
พอแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ว่าเป็นหยัง เอาเบอร์โทร โทรหาพระอาจารย์โหลดพี่น้อง
ให้เน้นไปที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
โทรเลยค่ะ เบอร์นี้
ผู้เฒ่ามาหลายนั่งอยู่ทางในนี่ทางนี้ผู้ชายทางนี้ผู้หญิง
ค่ะ
มาเขาเจ้าก็เทิงฟ้อนเทิงกินเหล้าอยู่ทางนอกพุ่นล่ะ
ค่ะ
มาหลายมาม่วนมาเงี้ยนกัน มาเนี่ยเพิ่นก็มากราบอาจารย์แล้วก็กราบปู่ฤาษี
ได้ค่ะ ได้ปะ
พอดีกราบแล้วเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าอั่นอยากกินลาบงัวอยากกินลาบเนื้อมานี่กับเหล้า40นั่นให้เทใส่แก้วเครื่องแก้ว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าซุมผู้เฒ่าเพิ่นว่าเลยว่า เออคันนั้นมาคันญาติโยมมาที่บอกเพิ่นหามาให้ดอก หามาให้กินในสันดอกก็เลยบอกว่าเพิ่นมานี่ก็เรื่องได้นั่งคุยกันได้โดนเจอผู้ดอก คุยเรื่องปลามาล่าดอก ผมบ่ได้ถามเรื่องออก ว่าสิถามออกมาตรงๆก็เรื่องประกาศเรื่องบ่ได้ถามตื่นโทรศัพท์ก็ดังบ่ขึ้น
อืม เห็นบ่
ค่ะ
เออก็เลยนั่นให้เพิ่นก็เว้าจังซั่นล่ะ อยากกินเหล้า40กับลาบเนื้อ
อืม
แต่ว่าเหล้า40ไปเทใส่แก้วครึ่งแก้ว
ค่ะ
มันว่าจั่งซั่นไหม
ค่ะ
พระอาจารย์ได้จุดธูปขอต่องวดบ่ค่ะ ก่อนที่สิฝันนี่
บ่ดิล่ะก็มีแต่
บ่ได้ขอแมันบ่มีแต่เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นอยากกิน
มีแต่ความฝันเนาะค่ะ
เออมีแต่ความฝัน จุดก็สิเป็นฮานอยตัว
อืมฮานอยตัวใดก่อค่ะ
ก็นี่ดิ
โอ
จุดก็สิเป็นเลขมันข้อนึงตัว
หกสองศูนย์กับแปด
อ๋อเลขฮานอย
อ่า
สองศูนย์
อืม ที่มันขอฮานอยนะ
อันนี้ฮานอยนะคะ
เออ
ฮานอยวันนี้
หกสองศูนย์กับแปดสองศูนย์
แม่น แม่น
ได้ยินว่าห้าน้อยกับเขาทุกมือแม่นบ่จันโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
อืม อืม
ปู่ฤาษีบุญมีเฮา
ฮานอยวันที่สิบเจ็ด
ปู่ฤาษีบุญมี
พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม
สงไผบัดตืดๆ
ของเจ้าล่ะอาจารย์
บ่
แม่นค่ะ รับโลด
มันคือบ่มีเสียงบาดนี่
เอาปิดเสียงเนาะมาเปิดทำไมสั่น
เปิดใช้ครับครับครับ
สรุปเนาะมนทการเนาะ
เออครับครับ
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ค่างานร่วมคนหลายอยู่ครับผม
สรุป เลขนิมิตฝันพระอาจารย์ดงนาเพลินนะคะ
เออเบิ่งติดตาม YouTube ออกไว้ครับผมบ่ได้ปล่อยหลายตัวครับ
ฝันต่องวดนะคะหนึ่งสี่ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนะคะ
ได้ได้แล้วครับแต่ว่าใช้ YouTube ไปนะครับ
งวดก่อนกับต่องวดเพิ่นมาให้เพิ่นสิให้มาให้ต่องวดแบบนี้ตลอดนะคะ
มนตการมาด้วยเจโตมาด้วยครับ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองพระอาจารย์เพิ่น
ครับครับแค่นี้เนาะครับเนาะ
เข้าตรงตรง
แม่นค่ะ แบบโอ้แต่ว่าหลายๆท่านก็จะบ่มักตรงที่ว่าเลขมันบ่งามหนึ่งสอง
ก็ย้อนมัน
ค่ะ
เนาะค่ะ
บ่มักนี่ล่ะ มันจังบ่ถือที่จริงแล้วก็บักไว้ในสมองอยู่ที่ว่าสิบ่ซื้อเลขผู้อื่นสิซื้อแต่เลขพระอาจารย์
ฮอนย่ามเป็นจังไรค่ะ
ฮอดยามมากับพระอาจารย์ก็เว้าขึ้นเลขจังไดคือสิมาต่ำแท้พะนะไปนำกันอาดลาด
เลยบ่เอา
เลยบ่เอา
สรุปแล้วคือบ่ได้
บ่ได้
เอาก็ว่าเป็นหยังนะคะ
เพราะว่าบ่มัก
อยู่ที่ดวงนะคะ สุดท้ายท้ายสุดมันก็อยู่ที่ดวงเจ
ดวงยังบ่มีเนาะ
จ้าแม่น
นะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้งวดนี้ก็มา40อีก
งวดก่อนนี่แอดก็ซื้อหนึ่งสองสองหนึ่งแต่ว่างวดนี้
มักบ่งวดนี้ งวดนี้140 มัก
ลืมไปเลย
มักบ่มักก็สิได้ซื้อตัว
บ่ค่ะ
มากมากเลขรถพร้อมค่ะเป็นเลขทะเบียนรถพร้อม
ค่ะ
แอดมากอยู่
เจ๊ตัวว่า
เห็นหน้าคนชัดมากค่ะ มีหนวดด้วยค่ะ
เอาพี่น้องนะคะกะขอบคุณทุกท่านเนาะพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เป็นแนวทางไว้นะคะ
เดี๋ยวค่อยรับพรจากพระอาจารย์
ครับผม
รับพรจาก
อาจารย์ก็รับสายบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
โอ้ครับ
อ่ะ
ท่านผู้ชมนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะเอ่อที่เขามาติดตามรับชมในเอ่อคลิปของแอดเจ๊ตังค์คนภูไท chanel นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางโชคลาภนะคะ ในวัดดงนาเพลินนะคะ เป็นความฝันของเอ่อพระอาจารย์เพิ่นนะคะ ว่าจังไหนค่ะ